สวัสดีครับ บ่าวเถาสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับบ่าวเถาพาท่านผู้ชมครับมาตามตองวดครับแนวทางของปูสี่สิบเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเถาก็อยู่วัดปูสี่สิบครับ อ่านี่ครับกำลังเทพื้นเด้อครับผมครับนะครับเนาะ ครับเพื่อญาติโยมนะครับเนาะมาทำบุญจะได้มีที่พักที่เช่าเนาะครับพี่น้องนี่ครับบ่าวเถาก็ได้นำไล่ซื้อเนาะครับเนาะครับสำหรับอ่า แฟนคลับทั้งช่องเนาะครับที่เพิ่นบูชาท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเอามาเปิดดวงน้ำปูเด้อครับพี่น้องครับ อ่าบ่าวเฒ่าก็นำลายซื้อเนาะครับเนาะครับมาให้ปูเปิดดวงให้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจบูชาท้าวเวสสุวรรณนะพี่น้องครับ อ่าทักไลน์มาเด้อครับผมครับเอาครับบ่าวเฒ่าจะพามาตามครับชุดแนวทางล่างครับของปูสี่สิบครับปูจะให้ตองวดตัวใดครับไปชมไปฟังน้ำกันครับ ครับบ่าวเฒ่าก็ได้นำไล่ซื้อเนาะครับเนาะครับนี่ครับที่เพิ่นบูชาท้าวเวสสุวรรณครับและกับผู้เพิ่นที่ฝาก มาเนาะครับเนาะฝากไล่ไล่ซื้อมาเปิดดวงน้ำปูครับบ่าวเฒ่าก็จะได้เอาไล่ซื้อให้ปูเปิดดวงให้เด้อครับพี่น้องครับถ้าสนใจครับบูชาท้าวเวสสุวรรณทักไล่มาเด้อครับพี่น้องจังมาฟังมาชมน้ำกันว่าชุดล่างปูสี่สิบครับเต็มชุดตัวใดเนาะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นำไล่ไล่ซื้อมาเปิดดวงน้ำปูครับ
เจริญพรเจริญพร
ชุดล่างเต็มเต็มชุดป่ะครับปู
แล้วก็เต็มชุด
ครับ
ชุดล่างเนี่ยเฮาเฮาวิ่งไว้ที่สามกับเจ็ดมันบ่
แมนปู
ที่แหละ
ครับ
นี่เฮาวิ่งไว้ตัวนี้ มัน ได้จับคู่ จับคู่แล้ว ที่แรกเฮาให้ตัวนี้มันบ่
ครับ
นี่คือชุดเต็มมัน
นี่คือชุดที่ปูให้วิ่งสามกับเจ็ด
งาน
ครับปู
วิ่งสามกับเจ็ด
ครับ
ถ้าสามกับเจ็ดไม่มาจะมาแปดหนึ่งแปดห้าเห็นบ่
อ่าครับ
ค่ะ
นี่คือชุดเต็ม มานี้เฮาได้มาเอาแต่สามกับเจ็ดมาจับคู่
ครับปู
มาจับคู่ก็คือ จะได้ตัวนี้
ครับ
จะได้ตัวนี้
อ่านี่คือชุดชุดเต็มล่างเนาะครับปู
โอ้
ครับ
เขาจับแล้วมันจะได้ประมาณนี้
แปดคู่
ที่แน่ๆมันก็ว่าเทิงดอกเขาสังเกตมันดีๆมันจะมีขีดสองขีด จะมีสองขีดตัวได้มีขีดเดียวคือบ่แม่น
โอ้
ครับ
แต่ว่าเขาเขาจับได้ หลักละสี่หลักละสี่คู่
ครับ
ค่ะ
หลักละสี่คู่
สังเกตเบิ่งขีดแม่นบ่ค่ะ อันขีดสามขีดนี่บ่ค่ะ
อันละ อันละมันสิก็สิ เน้นหรืออิหยังเขาก็
ครับ
ค่ะ
ลองมันไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับ ชุดเต็มปูครับศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกครับท่านผู้ชมครับชุดเต็มล่าง ปูบอกมาแล้วครับให้สังเกต กับปูมีขีดไว้ให้ด้วยครับผมตัวที่ปูเน้น กับปูว่า สังเกตดีๆจะมีศูนย์สาม หกสาม เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกครับท่านผู้ชมครับ
คือสิแม่นตัวตรงๆของมันล่ะ
ครับตรงๆบ่ปู
แม่น
ชุดนี้ปูบอกตรงๆเลยครับท่านผู้ชมตรงๆไม่ต้องกลับ
ปกติมันแล้วมันมันจะเที่ยมันคือปีหกสามนี่
ครับ
ปีหกสามนี่มันมีออกตัวตัวกลับแต่แต่ปีหกสามมานะ
ครับปู
นั่นล่ะมันจะมีตัวกลับประมาณห้างวดหกงวดสี่งวดห้างวดประมาณนี้
ครับผม ครับ
มันออกตัวกลับมันนะ
อ๋อที่ออกตัวกลับนะปู
แม่นมันเมื่อเฮาคัดเน้นแล้วมันสิได้จังซี่ล่ะ
ครับ
ตรงตรง
ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ
ตรงตรง
มีตัวเน้นบ่ปู
มีแต่ว่าเฮาบ่ทันเน้นๆเออบ่
อ่า
ค่ะ
ทันเน้นๆเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ
ครับ อ่า
เฮาถ้าถ้าเน้นพร้อมกันกับกับกับบท
กับบนแมันบ่ปู
นอกกัน
ครับแต่ว่ามีตัวมักบ่ปู
นี่
จะได้ไปหาลอตเตอรี่ไหมแม่ปู
ค่ะ
ชุดใดปู
นี่ตัวมักอยู่อยู่ในหันล่ะ
ตัวใดปู
แปะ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 เจ็ดสามหรืออีหยังประมาณนี้นะอยู่รอจังซี่ล่ะ
แปดแปดเจ็ดสาม
ก็สิบ่เจ็ดหกบ่ค่ะ
เอาเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งบ่ครับท่านผู้ชมปูวา
ค่ะ
บ่แน่เด้
อยู่แปดแปดเจ็ดสามด้วยครับเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกสามนี่แหละครับตูบที่ปูขีดไว้ครับท่านผู้ชม
สังเกตเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมเป็นขีดสามขีดปูขีดไว้ให้เนาะค่ะเนาะ
เฮาก็ คือสามมันมันหน่วยเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดมันมา มันมาสิบจังซี่ล่ะ
ครับ
ประมาณนี้ก็แม่นเฮาเอาสองของครูนะ
อืม ครับปู
นี่สิจังซี่คันสามมาหน่วยเจ็ดมาสิบก็สิมีอีหยังเนาะคันก็คือประมาณ
ครับ
เฮาใส่มันเต็มตัวมันส้นกัน
ครับปู
มันส้นกันนะ
อืม
แต่ว่าก็บ่ทันได้หลุดดอก
ครับปู
เป็นงวดที่สามสิบห้า
ครับปู
ประมาณนี้
มีเน้นหลักบ่ปูงวดนี้ล่าง
สามสิบสี่งวดยังยังยังไม่หลุดในสูตรนี้
ครับ
งวดก่อนเฮาเอาสี่สิบสองงวดงวด
ค่ะ
ครับ
ที่สี่สิบสอง
ครับ
มัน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 หลุด
ครับปู
ห้ากับหกเนาะหลักหน่วยมันมันเป็นมันหลุด
ครับ
นั่นละหลุดงวดที่สี่สิบสองที่มันได้สี่สิบสองเฮาที่ไม่ได้เกิน
ครับ
เออเฮามาเอางวดที่สามสิบห้า
งวดที่สามสิบห้า
ค่ะ
แม่นนั่นละ
ครับ
งวดที่สี่สิบสามก็มีอยู่แต่ว่าเฮาบ่เอาเฮาเฮาวางไว้แต่กันแต่เอามาตัดตัวนี้
มีครับ ครับปู
นั่นละ
โอ้มาเอางวดที่สามสิบห้าครับเน้นหลักบ่ปูงวดนี้
สถิติ ที่สามสิบห้านี่
ครับ
สูตรนี้มันเดินดีอยู่
ครับปู
เพราะว่ามันหน่อยเขาก็บ่เอาเขาไปมักสูตรที่มันเดินหลาย
ครับ
นะนี่ละ ตัวนี้มันยังเดินต่อเนื่องอยู่
ครับ
มันสูตรปานกลางเนาะ
ครับ
สามสิบห้างวด สามสิบสี่งวดรวดได้นี่
ครับ
สูตรนี้
และเน้นลักบ่ปูงวันนี้ล่าง
ก็ว่าท่านเน้น
ท่านเน้นๆมันบ่ครับผม
เน้น
ครับ
เน้นเน้นเน้นโค้งสุดท้าย
ครับ คือปูให้มากครับวิ่งสามกับเจ็ดล่างนี่ครับชุดที่ปูจับให้ ครับปูเผยมาแล้วว่า บ่เป็นมักเจ็ดสามบ่ปู
อาจจะ มักทุกตัวอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้
อ่า
แต่ว่าต้องมีไห้อยู่แม่นบ่ค่ะปู่
มีบ่ปูจะคูบ่ได้นี่จะคูสองคูบ่ปู
มันก็อยู่ในหันนะเฮา
ครับ
เฮาสังเกตของเรา
ครับ
ค่ะ
เฮาก็รอโค้งสุดท้ายแต่จัง
อืม ครับ กับชุดบนมันบ่ปู
งั้นครับสุดบนพร้อมสุด
ครับ
บนก็ได้เน้นไปเลยนะ บนกันเน้นโค้งสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าบนเฮาบ่ทันได้ให้เบิ่ง
ท่านไหนเบิ่ง
ค่ะ
แต่เบิ่งแค่เดียวกับตัวเน้นตัวนี้
ครับปู
ก็เน้นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู่
ครับ
บนเดินได้ดี
ค่ะ
บนก็ได้
ครับ
บนงวดที่ห้าสิบ
ครับปู
เฮาเฮาจะเน้นพร้อมกันกับตัวนี้
ค่ะ
อืม
บนงวดที่ห้าสิบ งวดที่สี่สิบมันขี่ข้านยางเฮาเอางวดที่ห้าสิบไปเลยวันนี้
ครับ
เอาหลายก็เก่า แต่ว่าสถิติมันเดินดีอีหลี
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาปัญญาเฮาประกล้ามาใส่มันยังเดินต่ออยู่เฮาก็เลย ล่องเอามาวัดดวงกัน
ครับปู
เนาะ
ครับ
นั่นล่ะสูตรบน
แต่ว่าปูบ่บอกนะบอกครับว่าล่างนี่มักตัวใด
เออกับแปดแปดเจ็ดสามอิหยังประมาณนี้ล่ะ
<laughs> ได้ยินบ่ครับ
อาจจะ
ปูว่าปูบอกกันเด้อครับนี่ครับเจ็ดสามเนี่ยนะครับผมปูว่าอยู่ในระหว่างเจ็ดสามนี่แหละครับ
สิว่าเป็นเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งบ่เนาะค่ะปู่
กับเจ็ดสามนี่แหละตัวที่ปูบอกนี่แหละครับท่านผู้ชม
เฮาเฮาจะเบิ่งพร้อมกันกับ
บ่าวเฒ่ามันใจเลยเนาะ
ครับ
กับเลขบนงวดที่ห้าสิบ
ครับปู
ค่ะ
โอ้เอาเอาเดินยาวๆเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
เฮามีแต่ยานมันยานแต่มันหลุด แต่มันเดินต่อที่ดี
ค่ะ
ครับปู
เฮาวานจะไปติดก็เดินไกลเดินยาวเด้อเนาะนะ
อืม ครับ
เฮาเพิ่นมาเอางวดที่สี่สิบ มันบ่
ครับ
อ๋อค่ะ
งวดที่สี่เก้าเฮาบ่เอา
ครับปู
มาเฮาเอางวดที่ห้าสิบ มันเดินต่อเป็นงวดที่ห้าสิบ
และ แล้วเลขบนปู่สิปล่อยประมาณมื้อใดคะ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่แปดครับผม
แปดค่ะ
วันที่แปด ก็ประมาณวันที่สิบกว่านี่แหละ
โอ้
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ก็
สิปล่อยบน
ก็ก็บ่ถือว่า เวลาหน่อย
อ่าครับปูพอดีครับผม
ค่ะ พอดีพอดีเลยค่ะ
ครับถ้าจออะไรก็หาบ่ท่านครับปู
งวดห้าแปดเท่ากับปล่อยวันที่สิบเอ็ด
ครับ
เห็นบ่
แม่นปู
ค่ะ
ก็พอดี ประมาณวันที่สิบเอ็ดเขาจะเบิ่งพร้อมกันกับบน
ครับ ชุดเต็มล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก
เน้นไปที่ตัวตรง
เน้นตรงๆครับปู
เน้นไป
ค่ะ
วาเน้นตรงๆ ปูวาตัวที่ชอบอยู่ระหว่างเจ็ดสามสังเกตเอาครับท่านผู้ชม ครับบ่าวเฒ่าก็ว่าเจ็ดสามนี่แหละครับผม
อาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้
อาจจะเป็น
เออ <laughs> เอาเผยออกมาเทละ
เขาก็
ครับ
น้อยแล้ว
เขาก็
ค่ะ
อ่า
พิจารณาไปเรื่อยๆ
อ่าปูบอกแล้วครับได้ยินบ่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ เพื่อท่านใดอยากได้ตัวเด่นตัวเน้นก้อนครับ ปูบอกมาแล้วครับนี่แหละครับอาจจะเจ็ดสามก็ได้ครับท่านผู้ชม ครับ เจ็ดนี่ถือว่าเด่นเลยเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ
เจ็ดเด่นสามเด่น
ครับปู
เจ็ดเด่นสามเด่น
อืม
หลักสิบมันเด่นที่เจ็ดหลักหน่วยมันเด่นที่สามไหม
อ่าครับ
เนาะ
ครับปู
แม่นบ่ อาจจะเป็นเจ็ดสามก็ได้
เจ็ดสามครับท่านผู้ชมครับปูย้ำให้เลยด้วยครับ
เขาก็วิ่งสามกับเจ็ด
ครับ
นั่นล่ะ
ล่าง
วันเขาเลยแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วย
ครับ
แต่ที่จริงมหาตจับก็ได้เบิ้งซื่อๆก็ได้เอาน้อยๆสำหรับ
อ่า <laughs> ครับท่านผู้ชมครับปูเน้นให้แล้วครับปูว่าหลักสิบล่างเน้นเจ็ดหลักหน่วยเน้นสามครับปูว่าจับคู่ได้เลยครับเจ็ดสามล่างฟันให้
พิจารณาเอา
ตัวเดียวครับพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแคปเอาเด้อครับชุดล่างครับผมครับนี่ครับ ตัวที่ปูเน้นเด้อครับปูบอกมาแล้วครับผมครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ อย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องท่องไหลเข่าคือเก่าครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ